งูอ่ะ
ฟ้าลั่นลมครับเอาครับ
ไอ้งูเห่าอ่ะงูเห่างูเห่า
เมืองครับหมานขนาดไหนครับ
งูเห่างูเห่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราหามาให้ก่อนมนเห็นดอกไหมนะ
คือหมานเลยเถอะ นี่ครับ เบิ้งครับโอ้ ตายเลยครับเบิ้ง
ตายแล้วใช่ไหม
เบิ้งครับ สวัสดีครับบ่าวชุมชนคนชัยภูมิครับ
สวัสดีครับทานชา
แล้วก็นี่ครับ
สวัสดีครับผมหาจุกครับ
นี่ครับ วันนี้ก็เป็นอีกมือหนึ่งครับ ที่ผมกับนายพรานครับ ว่าจะเป็นพรานจุกพันชาครับ มาดักหนูครับ ถ้าเป็นบัวไล่ก็สิว่าอยู่ไห่อยู่นาคือเก่าเลย <laughs> ผมกับทีมงานครับก็เป็นวันหยุดอีกมือหนึ่ง ผมกับทีมงานกับมาดักหนูครับมื้อนี้อยู่ที่ เดียว
มาสร้าง
บ้านสร้างเนาะ
บ้านแถวบักออดอะ
บ้านแถวบ้านพันออดครับ
ที่ปทุมแพ้ว
กระทุ่มแถวนี่ครับแถวบ้านทางข้ามครับ กับบ้านพันออดครับนี่ ที่พาเบิง
นู่นนะ
นี่ครับบ้านพันออดไปจากนี่บ่เกิน ไม่เกิน5 กิโลครับ
เห็นถนนนั่นนะครับ
ให้3 โลซะไป ประมาณ3 โลครับบ้านพันออด ประมาณ3 โลครับบ้านพันออดเกิดมื้อนี้พันออดเพิ่นบ่อยู่ครับ เพิ่นไปอุดร กำลังเดินทางกลับครับผมกับทีมงานก็เลย ถือโอกาสมา ดักหนูถาเพิ่นว่ามื้อแรกเพิ่นอาจจะตามมาซั่นว่ามากินย่างหนูจักสิได้บ่ได้บุ <laughs> ย่างหนูแล้ว <laughs> กับอุปกรณ์ครับเอา พันจุกมีอย่างแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
มีบ่วงกับเหล็กเหมือนเดิมครับเนี่ยครับบ่วง
บวงนี่ครับเพิ่นพันจุกเพิ่นโมดิฟายไหมครับ
<laughs>
ก็โอ้สีหวานแหววเป็นตะกินเนาะ
บ่วงแล้วก็กับเหล็กเหมือนเดิมครับเนี่ยครับ
<laughs> แล้วก็กับเบรกครับ
กับเหล็ก
ตามสไตล์แล้วครับ ผู้ชายมีอย่างแน่ผู้ชายมาเนี่ย
ครับผมก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นกับเหล็กครับ กับเหล็กกับวงเดือนนะครับ แล้วก็จะเป็น
ก็
กับฟันหรือกับฟ้าผ่าครับพันจุกเพิ่งเอามาลองใหม่ครับมื้อนี้ครับผม
อันนี้เป็นพันจุกเพิ่นเอามาใหม่เนาะ
พันจุกเพิ่งได้อุปกรณ์มาใหม่ครับมาให้ทีมงานลองเทสกันครับมื้อนี้
ครับผม
แม่นเป็น
ผลที่เป็นจังไดก็เดี๋ยวเราติดตามผลกันมื้อแลงครับผม
ตอนแรกนะครับเดี๋ยวเสียเบิ่งว่า ไอ้ดีพันจุกเพิ่นแนะนำมาว่ามันสิดีบ่ดีนะเนี่ยมันเป็นเหล็กครับ
ต้องลองครับ
มันเป็นเหล็ก
เด็กกันล่ม
เดี๋ยวให้พานเพิ่นเทศก่อน ผมบ่ได้ครับเพราะว่าผมยันนี่มือเจ้าของแตกนะ อยากไปโรงพยาบาลอีกผมก็เลยบ่ดักครับบ่ฝีมือคือพานเพิ่น
เดี๋ยวจังใดก็ ที่อัปเดตมื้อแลงหรือว่าถ้าพ่อไม้ได้เด็ดจังใดก็เดี๋ยวที่ให้ ถ่ายรูปมาไว้ให้เบิ่งครับ ไปทะลุ่นกันรอบที่เฮายามกันมื้อแลงครับผม
ครับเดี๋ยวมื้อแลงละ
เจอไม้เด็ด
เดี๋ยวสิได้เบิ่งเทปนี่แหละว่าเป็นจังได เดี๋ยวบ่แจ๋วรู้กัน การยังคันนะครับเดี๋ยว พาไปติดตามตอนแรกเลยครับตอนแรกเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมาได้ผลบ่ได้ผลครับ เบิ่งสภาพหมายก่อนครับนี่ เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเบิดเลยครับแถวนี้ เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วล่ะแต่ว่ารอบข้างเพิ่นยังบ่เกี่ยวครับ นี่ครับ ฝั่งพุ่นคือยังบ่เกี่ยวเลยครับฝั่งพุ่น ยังบ่เกี่ยว นี่ ฝั่งนี้ก็ มีเกี่ยวกับบ่เกี่ยวครับ มันขากันบางบิงหน้าก็เกี่ยวบางบิงหน้าก็ยังบ่เกี่ยว ไปครับเดี๋ยว เจอกันตอนแรกนะครับเดี๋ยวพาไปยามไปหนึ่งตอนแรกครับ
เดี๋ยวมีเมนูเด็ดๆมาให้ตอนเย็นดูครับ
<laughs> พันจูเพิ่นมีเมนูเด็ดครับ
<laughs>
เดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนแรกครับว่า
ใส่ไว้แล้วตอนนี้ใส่ไว้แล้วใส่รู้ไว้แล้ว
ใส่ไปแล้วครับเมนูเด็ดเพิ่น ตอนแรกค่อยติดตามนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ผมกับทีมงานก็ นะครับลงไปดักหนูน้ำกัน กับวันว่างๆครับ คอยติดตามตอนแรกครับ จวดน้ำกัน ครับตอนนี้เวลา สองทุ่มครึ่งแล้วครับ สองทุ่ม 40แล้ว กับผมกับทีมงานครับ ก็สิออกยามหนูรอบแรกก่อน อันนี้เป็นบรรยากาศครับ บรรยากาศการตั้งแคมป์ครับ นายพันออกพึ่งมาถึงครับ นายพันออดเดินทางมาจาก อุดร
มาจาก request มาจากอุดรโดยตรงเลยเนี่ย
แต่ยังมากินพันออดแต่ยังมากิน
มาเป็นเชฟ
นี่ครับ ราวนม
ราวนม
ราวนมย่างครับ
สีสันก็สวยเถอะวะ
นี่แล้ว
ลากไปกินในน้ำจากบ้านได้มั้ย นะครับเดี๋ยวผมสิพาไปยามหนูรอบแรกครับ ติดตามในพันจุกครับ พูดแล้วครับยางไกลเติบเพราะว่ามันเป็นคนหมักยาง เดี๋ยวพาติดตามครับ ไปลุย
ไอ้เฮ้
โอ้ยของเขาดีดิ
ดี
โอ้ เขาเด้ เขาใส่น่ะ
ติดขาตายไหม โอ้โหหนีบกระโปงมันบีบประคำมันเลย <laughs> มันอยู่ทนไม่ได้
ทำหน่อยทำหน่อยก่อนนายพานปะ แน่นอนแต่ว่ากลับนี่ไหม
เนี่ยนี่ติดอยู่นี่ติดประโปก ติดประโปกตาย
ตีกระโปกตายครับหนีบหำตายครับหรือว่า ตายย้อนหำครับ
โอ้ลั่นสามหลังติดเลยอะติดสองตัวเลย
มายามที่แรกกับสามหลัง ดีดไป เท่าไหร่วะ
สามเลย
ดีดสามแต่ว่าติดสองครับ แน่นอนทั้งเพื่อนนี่ดิ นี่ครับฟาลันที่นายพันจูคนเอามาใหม่ แบบมือนี้เปิดซิงมือแรกเลยครับ
มือแรกเลยวันนี้เปิดซิงเลย
อย่าดีดมืออย่าของกับพ่อ ให้ผมดีดให้ผม ห่างไว้หรอกผมอ่ะดีดแท้ มือนี่เป๊ะเลยแหละ
ดูทางแขวนคอตายอยู่นะ
เฮ้ย อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหมาด้วยวันนี้
โอ้ดีดขึ้นมาอย่างนี้เลยอ่ะโอ้
เฮ้ย โอ้
นี่ครับ <laughs> ได้ยินเสียงมาแตะไกลครับ
โอ้ อย่าหาว่าโหดร้ายนะครับมันเป็นวิธีการทำ
ครับ
หาอยู่หากิน
เป็นวิธีการหาอยู่หากินครับแบบสไตล์ผู้บ่าวนอนนาครับ บ่อยากให้มองเป็นโลกสวยครับมองเป็นการหาอยู่หากินครับบ่หากับบ่ได้กิน
เราหาไปเราก็กินไม่ได้ทิ้งกินทิ้งขว้าง
ครับ
นี่ครับโอ้สวยอยู่ น่าจะมันอยู่นะ
โอ้ทองขาวอย่างมันละเอา
โอ้
ใส่ออมใส่ออม
ตาย เดิน4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็เสร็จไปแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> เที่ยงคืนจะเสร็จหรือเปล่าดิ เยอะจัดเลย
หนูไม่แห้งเลยว่ามันดูแบบ นี่ครับสายสวยเลย
ใส่สวยครับเก็บอีกหนึ่งตัวครับ
โอ้อย่างเงี้ยเดิน นั่นสายตึงๆกันนะ
สายตึงๆว่างั้นสายตึงๆตึงๆ
นั่นเห็นตัวแล้วนี่
เห็นตัวแล้วครับ โอ้ยมาอีกหนึ่งตัวครับ
โอ้ตาย
ปวดทั้งคืนครับคืนนี้ ปวดหนูจนปวดแขนครับ เอาเยาบ่
วิ่ง เห็นยังครับนี่ครับ
โอ้ใส่
นี่ครับ
นี่ครับมาอีกหนึ่งตัวครับ
โอ้ย ตายถุงยามเต็มใช่ไหมนี่
เก็บอีกหนึ่ง <laughs> ตึงนะครับถุงยางเริ่มตึงแล้ว <laughs> เอาขึ้นดีดเขาได้เอาหนูพุก
โอ้ติด
โอ้
ติด
ปาด <laughs> ดิ้นเลยเป็นหนูพุก
ตรงนี้ต้องตีครับ
โอ้
ตัวใหญ่อยู่นะ
ทองขาวไงครับ
เขาเหยียบทางนี่ทางอยู่นี่
ใส่ไงครับดีดด้วยนี่ นี่เหรอ
ทางนี่
โอ้วิ่งมาจากนี่โอ้โหครับนี่ เข้าเอว
ทำบ่วงใหญ่ไปหน่อย นี่ครับ โอ
นี่ครับไม้หนึ่งตั้วครับโอ้ใส่ไงครับ
วันนี้
ทองขาวแต่ว่าทองขาวไซส์ใหญ่ครับ
ใสสวยครับ
เก็บไปอีกหนึ่งครับ
กระโดดดีแท้โอ้แป๊บเดียวดูน กัด
โอ้มันกัดนี่หว่า อะไรครับตีอีกแล้วครับ ตีสอนคันเลยครับ โอ้ใสสวยเหมือนเดิมครับ โอ้โหตีสอนคันเลยครับ
นี่มันมากัดหางกันนี่
มันคักมันแน่ มันคักมันแน่ครับติดสอนคันเลยครับ
ไซส์ใหญ่ไซส์เท่าๆกันเลยเนาะ
ทองขาวไซส์ใหญ่ว่ะโอ้ดูแล้วน่าจะมันว่ะตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย มัน
นี่โอ้โห
โอ้โห น่าจะมันให้ดูนี่
นี่ครับโอ้โหไซเบลเลอร์เลยครับ
นี่ครับ ใส่เบลเลอร์เลยครับเก็บมาอีกหนึ่งตัวครับมันๆครับนี่
เก็บครับ
<laughs> ตุงครับเริ่มตุงแล้ว ถุงยามเริ่มตุงแล้วครับ ลุ้นน้ำกันครับว่าทีมนี้สีทำลายสถิติป่ะครับ
แต่ทีมนั้นเขาเป็นหนูพุกมีหนูพุกด้วยไงแต่นี่ยังไม่เจอเลยไม่เห็นหน้ามันเลย
เดี๋ยวก็ต้องเจอเดี๋ยวต้องเจอ ลมนะครับ <laughs> ไอ้พันจุกว่ามีบวงหนึ่งลมครับ ไซเบอร์เริ่มครับไซเบอร์เริ่ม
จริงเหรอ
ไซเบอร์ครับไซเบอร์เริ่มไซเบอร์เริ่ม
ใหญ่
เบอร์เริ่มหรือเปล่าครับ <laughs> นี่ มาอีกหนึ่งตัวโอ้ใส่ไงครับ
ใสสวยใสสวย
ทองขาวใส่สวยๆครับ
เฮ้
ตัวนี้เติบ
ย อ้วนท้วนดีจริงๆอะ
เหมือนในพานเลยครับ <laughs> บนทวนเหมือนในพานครับ
นี่ครับ
โถตัวหนูไหม ขอเบิ้งทองเนี่ยโทษนะครับโอ้มันแท้ครับแบบนี้ ที่ผมบอกว่ามันพออย่างเนี่ยผมพาเบิ้งครับนี่ครับ มันจะเป็นลูกเข่าครับ เยอะเลยครับ นี่ครับลูกเข่าที่เพิ่นเกี่ยวบ่เบิดครับนี่ ลูกข้าวครับ
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ครับมันมีเข่ากินทั้งปีเลยครับอยู่โซนนี่ เพราะว่าโซนนี้เพิ่นสิเฮ็ดหน้าปีกับหน้าปัง แล้วเข่า ครับมันสิมี
เข้าตกบ้างเข้าลุกรอดบ้างอะไรบ้าง
ทั้งตกบ้างทั้งรอดบ้างนะครับ นี่มีกินทั้งปีครับเต็มไปเลยครับเต็มเบิดทุ่งเลยครับ
แล้วก็ที่ยังไม่เกี่ยวก็มี
ครับในพานจัวท่านได้เกี่ยวกับมีครับก็มองอาศัยมันหลาย แล้วก็อาหารค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ครับ
เดี๋ยว
หนูก็เลยมัน
ดูแรงก็มาอีกทีคราวนี้ มองหน้างั้นนะ
เอา นั่งมองหน้าเลยครับนี่ ติดซ้อนคันเลยครับ โอ้ ติดซ้อนคันเลยครับ
นั่งมองหน้ากันนะอ้วนแท้ไอ้ตัวเนี้ย
โอ้ อ้วนอ้วนแล้วก็
โอ้โห
อ้วนครับ แล้วก็ทองขาวอาหารสมบูรณ์คือว่าอะไรครับ
อ้วน
ครับ
ท้องโอ้โหขาวไป
ใส่อ่อมใส่อ่อม
แค่ล้มอยู่เนี่ย
ลมอยู่เนี่ยลมอยู่เนี่ย
หนูพุกมาแล้วมัน
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
เจอพระเอกแล้ว
สิ่งที่ตามหาครับโอ้โหเอาจนได้ครับเอาจนได้
โอ้ สายสวยได้สายสวยได้
เอาจนได้ครับ
ดูกันนะครับโอ
นี่ค้รับมานะครับ
ย
ตัวแรกครับ ตัวแรกของหนูพุกค่ำคืนนี้ครับ มีหนูพุกจนได้ไป
สวยเลยรุ่นกำลังเลย
ตามหาจนเจอครับหนูพุก ตัวแรก
ได้ย่างนะ
<laughs> ไม่ยากนะครับ
โอ้มันตักเกมหมุนจับดิ โอ้โห
นี่ครับหนูมันบ่มันครับสังเกตจับเบิ้งครับมันสีอ่อนครับ หน่อยมันหลายครับจับเบิ้งมันสีอ่อนสีขาวครับ นี่หนูพุกตัวแรกครับ
วันตะเกย
มันครับมันหนูพุกตัวแรกครับ
แจมแจมแจม
นั่นมาอีกหนึ่งครับ นี่
หวังมันกัด
หนึ่งกระขาครับ <laughs> หนูตองขาวครับ
ขออนุญาต
แมงหลายหลายครับ
อืม
โอ้ทองไงขอเบิ่งทองไง โอ้โหครับ
<laughs>
บัว เก็บอีกหนึ่งครับ จักโตแล้ววูบว่าท่านนับเดี๋ยวดีภาพไปสรุปยอดอยู่พุ่นล่ะครับ ที่ทำการพุ่นล่ะครับ รู้สึกว่าสีหมานอยู่ครับมื้อนี้ ให้พานจุกสัตว์ไปอีก
10 กว่าแล้ว
เกือบ20แล้วครับตอนนี้
น่าจะ
ขนาดยามยังไม่เบิดนะครับ พันจุกว่าล่มครับล่ม
เนี่ย
นี่ โอ้ ทองขาวครับ ตัวใหญ่อีกแล้วโอ้โห
มันท้อง
คืออ้วนเลยวะ
มันท้องวะ
คืออ้วนป้าดครับ ใหญ่เลยครับ กับฟ้าลั่นล้มกับฟ้าลั่นล้มครับ ในพันจุกว่ากับฟ้าลั่นล้มครับ ล้มแล้วเป็นยังไงนี่
นั่นไง
บ่รอดบ่พลาดครับ
การคอเลยโอ้โห
ครับฟ้าลั่นล้มครับ เขาคอครับเป๊ะขนาดโดนเป๊ะเลย เข้าไปตรงคอ นี่ครับ หนูตังขาวครับ เบื้องทองครับ นี่แหละ
สมชื่อ
ทองสมชื่อครับสมชื่อขึ้นมาแหละ ทองขาวครับ มันครับธนูยังสิ จับเบิ้งคือผมบอกแล้วครับ เอาเก็บไปอีกหนึ่งครับ โอ้ <laughs> ไปลุ้นต่อครับ
เอ้คันนี้มันเอียงนะ
เอียงเอียงว่างั้นครับเอียงเอียงอีกแล้วครับ
แขวนคอเลย
โอ้ยติดสอนคันเลยครับ มาอีกหนึ่งครับสอนคันเลยครับ
ตายแขวนคอตายเลยนี่
double ครับติดแบบ double เลยติดหลังนั้นมาตีหลังนี้อีกครับโอ้หมานครับ
นี่
โอ้
ขาวจั๊ว
ขาวจั่วเลยครับหมานขนาด
กินตามฟรีแล้วปฟรีมีปี โอ้
อาหารการกินเยอะเหลือเกินไหม
ของกินนะ
ฟ้าลั่นลมครับเบิ้ง
งูอ่ะ
ฟ้าลั่นลมครับเอาครับ
งูเห่าอ่ะงูเห่างูเห่า
เบิ้งครับหมานขนาดไหนครับ
งูเห่าอย่าเพิ่งเราหามาให้ก่อนมนเห็นดอกไหมนะ
คือหมานเลยเถอะ นี่ครับ เบิ้งครับโอ้ ตายเลยครับเบิ้ง
ตายแล้วใช่ไหม
เบิ้งครับนี่
โอ้
ตายไม่ตายก็ต้องเอาปลอดภัยครับ
เดี๋ยวค่อยมาเอาออกกันเนาะไว้ก่อน โอ้ไฟสวยเลยด้วย
หมานครับ
ฟ้าลั่นเป็นไงฟ้าลั่น
ลั่นคักลั่นแน่ครับหมานครับโอ้เบิ้ง นี่ครับ เบิ้ง
ตายแล้ว
ลำตัวครับ เดี๋ยวพี่จุกอย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่ เอาชัวร์ไว้ก่อน
เราเหยียบสายด้วยอ่ะ
เดี๋ยวพี่มือออกก่อนนะพึ่งนะ ผมต้องเหยียบไปก่อนเราเอาชัวร์ไว้ก่อน เราเอาลงได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย
ได้อยู่มั้งงูเห่าไปอะไรหรอก
นี่ครับ นี่ครับ งูเห่าครับมันโดนฟ้าลั่นครับ
ฟ้าลั่นเป็นไงฟ้าลั่น
ก็คือนี่ครับเวลาที่ฟ้าลั่นลมเนาะ
อย่าพึ่ง
อย่าพึ่งครับ
อย่าพึ่งเข้าไปเอา
อย่าพึ่งครับนายพรานจูบอกว่าอย่าพึ่งครับ
ไม่ว่าอะไรเห็นกลับล้มหรืออะไรล้มอ่ะไม่ว่าอะไรก็ล้มเข้าดูมันก่อนถ้าเป็นหนูแน่ไหม
แม่นครับคือพรานจูกว่าคือมันล่มจริงครับแต่ว่าเฮาอย่าปวดพลาดเข้าไปครับ
เอาฟังไว้ก่อนนะ
เฮาอย่าไปปวดพลาดเพราะว่าเฮาต้องเบิ่งก่อน
ว่ามันเป็นอะไรกันแน่
อาจสิบ่เป็นหนูครับก็อาจจะเป็นแบบนี้แหละครับ เฮาต้องเบิ่งดีๆว่ามันว่าล่มปุ๊บสิเข้าไป เฮาหากินเฮาก็ต้องเซฟเจ้าของครับ ไปครับ ไปแบบยาวๆนี่แหละครับยาวๆเยือดๆนี่แหละครับ
เอาไว้ตรงนี้ก่อนไหมเดี๋ยวเราก็ต้องมาตรงนี้ไว้ตรงนี้ก่อนได้ ต้องถือแป๊บ โอ้โหผัดเผ็ดเลยเนาะ
นี่ครับหมันครับหมันแน่ครับ พี่ชาบอกว่ากลับหายครับ นายพานชาดักไว้ตรงนี้ตรงไหนพี่ชา
เสียบอย่างนี้
โอ้ เราบอกว่าเสียบอย่างนี้ครับหายครับ
ตัวปะ
อู้ แม่มันนี่ กับหายครับ พี่ชาดักไว้ตรงนี้มันดึงลงเข้าไปข้างในนะ ปาดตัวหนูไหม ดักไว้นี่เนาะมันดึงลงไปข้างล่างเนาะ
ครับ
มันบ่เห็นแล้ว
ขออนุญาตปลดด้วยครับ
ปาดตัวหนูไหม
กับหน่อยก็เอาอยู่ไป
อันนี้กลับหน่อยเห็นปะ
เด็กตัวหน่อยรอบแรกดิ
ปาด
แก้วแก้ว
แล้วก็ฉีด
น้ำหอมครับ
น้ำหอมครับดาวนี่บ่
6G ครับ
6G แม่มนี่สิเป็น G ซ้อน G ดิ G โปม 3G อันนี้ 6G ครับเอาคูณ2ไป คูณ2 G ซ้อน G ดิ G โปมเหรอครับ
สิมีตัวอีก
เอาพิชาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ปาดถั่ว
ได้อยู่ครับ
บ่ธรรมดาครับตัวนี้
งามๆครับ
นี่อ่ะ ตัวหนึ่งครับ นายปานชาบอกว่ากับเสียกเราสันว่า หา กับเสียนี่ค่อยๆพี่ครับใจเย็นๆ เบิ่งดีๆครับมันเป็นหยัง เบิ่งดีๆครับเบิ่งดีๆ กับเสียก็ได้ มันลากไปละ
ตายอยู่
บ่รู้ว่าโตยังนะครับเบิ่งดีๆ ความปลอดภัยครับ เบิ่งเห็นตัวมันบ่ พัว โอ้ พุ่น มันเอวิชามันถึกใส่ปะ สับหัวสับหัว
ขออนุญาตนะครับ
แม่งก็หลายหลายครับ บ่รู้ว่ากล้องชัดหรือเปล่า เพิ่นท่านได้เกี่ยวเขาครับ เขามันค่อนข้างที่สูง โอ้
บักคำแหละ
โอ้มันติดได้ขาเนาะ มันสิมากินเฮียแล้วมันแรงกระโดดเด่นบู๊
ย่านไก่ครับ
<laughs>
ขออนุญาตเด้อครับอย่าว่ากันอย่าดราม่า หาอยู่หากินครับ
เป็นวิธีการหาอยู่หากินคือว่าล่ะครับ ของทีมงานผู้บ่าวนอนนา มาหาก็บ่ได้กินคือว่าละไข่หำใหญ่ครับ ตัวที่สอง
โอ้ยตัวแรกก็ที่ว่ากลับหายก็สิบ่ถือจังซี่บ่
เราเห็นไปกลับอ่ะ
บ่
อยู่ใส่วิชาอยู่ทั้งพี่จูคุณบ่
คันพุ่น คันหนึ่ง
นี่ครับ
แต้มสองนะครับ
แต้มสองรอบสอง
ขาวเนาะรอบสอง
ตัวที่สอง ตัวแรกในหนูพุกครับ
งามอยู่ครับมันอยู่
ไป ลุยต่อ ป๊าดพี่ไหม
เบิ่งขวยมันครับพี่น้องแล้วก็มาลุ้นกัน
ปืด
มาลุ้นกัน
โอ้ แน่นอนเถอะวะ
เบิ่งขวยเบิ่งขวย
มาแล้วครับมาแล้วเอา
ตัวที่สองครับหลังนี่
เอาหลังนี้สองตัวหรอปะ
รอบแรกได้ไปแต่ตัวนึง ไทยลักขี้ไตกูไป
เอาไปกิน เอาขี้ไตไปกินหรอปะ
เบิ่งห้อยมันกัด
นี่ขี้ไต
เบิ่งห้อยมันกัด
โอ้ในลูกมันได้เนี่ยพี่ชา
รอบแรกก็ได้ตัวน้อยไป มันไอ้ดักใส่หูไอ้ดักหาทางมันดักใส่ทางออก
อาศัยมันออกมาอีกบ่
มันดักในหูมันก็สิระแวงจ้ะ
เห็นบ่
คือจังเขาเปิดประตูบ้านออกมามีอีหยังอยู่หน้าบ้านกูกูมาสิกล้ากินกันว่าดิ นั่นบ่ล่ะ
เป็นสั้นบ่
มันออกมากลางทางออกไปแล้วโอ้
เป็นเทคนิคเป็นเทคนิคอ่ะ
มาตรฐาน
ช่วยพี่น้องมึงเนี่ยเนาะนี่ไหม
แต้มที่สามครับ
แต้มที่สามครับนี่นะหนูพุกครับ
ครับหนูพุกครับ
สวยๆครับไปต่อ ก็พามาเบิ่งผลงานครับ พันจุก
อะไรนะ
พามาเบิ่งผลงานครับของพันจุกเนาะ
ครับผม นับเลยนะ
พันจุกนับให้เบิ่งนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 12 13 14 15 16 17 8 9 20 21 ตัวครับ อันนี้
21ครับ
อันนี้ของพี่ชา
โอ้
ลองดูพี่ชาจะเป็นหนูพุกอะไรครับ
เบิ้งของพี่ชาครับอันนี้จักตัว
ครับ 1 2 3 4 5ตัวครับ
1 2 ปาด
ตัวนี้หูนี่น่าจะมันดีนะ
ของนายพันชาสัตว์มาใต้ หนูพุกอย่างเดียวครับ
หนูพุกอย่างเดียวเลยครับเดี๋ยวจะร้อยพวงให้ดูแล้ว
เดี๋ยวดูแล้วก็ตัวนี้เป็นของพันจูครับเบิ้งตัวนี้
ติดฟ้าลั่น
<laughs> นี่ครับ รู้ว่าครับว่าเป็นหยังครับ
งูเห่า
<laughs> งูเห่าครับ มันติดฟาลันครับของนายพันจุก
ติดตายเลย
หมันคักหมันแน่ครับ หมันหอดงู พาหนูหมันหอดงู
เอาลืมตัวนี้ตัวนี่ นี่ไซโลเลย
โอ้ยยังไม่ได้นับครับ
ไอ้นี่มันติดฟ้าลั่นทำไงได้มันตายไปแล้วก็ต้องเอามาแล้ว
ครับ <laughs> ก็ต้องเอาครับเพราะว่ามันติดแล้วเนาะ
เอาพริกอะไรเนี่ย
พริกแห้งออด
เฮ้ย เราเดินแป๊บเดียวเหรอพี่ ไม่4 ทุ่มเลย
ก็ส่วนของพานม้วนครับบ่สนใจครับปล่อยมันนั่นละ <laughs> ได้บ่ได้บ่สนครับเพราะว่าพี่ครับของแท้ของแท้อยู่นี่ครับของพานม้วนเนี่ย
โอ้ นี่
ยามบ่ยามก็ไว้มึงนั่นละ
นี่ครับ
นี่เบิ้งของพานจุกกับปัญชากับคักแล้ว
รอบแรกกันครับของทีมงานรอบแรกกันครับตอนนี้ครับ
โอ้นี่อันน
รอบแรกี้
รอบแรกเลยครับ
นี่โอ้โห
อันนี้เป็นของพานจุก
พัน
กับพานชาครับ
รวมๆกันครับรอบแรกครับดูครับ
ร่วมกันปาด
ทีมงานผู้บ่าวนอนนาครับ
โอ้โห
ฝากไว้ครับผลงานของกูบาวนอนหน้ากับไอโตนี่ครับไอโตยาวๆนี่
รอบแรกนะครับนี่
รอบแรกครับ
รอบแรกขนาดนี้รอบสองจะขนาดไหนครับเนี่ยนี่
นี่ ครับเดี๋ยวสีมีเมนูอีกเบิ้งครับ
เดี๋ยวทำเมนูกับข้าวก่อน
เดี๋ยว ขออนุญาตเห็นเมนูก่อนครับเริ่มหิวแล้วครับ
เริ่มหิวกันแล้ว
ขอเบิ้งเมนูครับเอาที่ตาม
โอ้ เดี๋ยวกระโดดเข้านี่ไปอีกเดี๋ยวไปเน่าเลยนี่ค่ะ นี่
เอา แนะนำเมนูไหม
เฮ้ยกูหิวแล้วเดี๋ยวดิ
<laughs> ครับตอนนี้ก็ได้เวลาจากทุ่มแล้วปะ
จะเที่ยงคืนแล้ววะ
5 ทุ่มครึ่ง
5 ทุ่มครึ่งแล้วครับตอนนี้5 ทุ่มครึ่งครับผมกับทีมงานครับ ก็สิได้กินข้าวครับ เวลากินข้าวคือ5 ทุ่มครึ่ง มาเบิ้งครับมาเบิ้งเมนูครับสไตล์ผู้บ่าวนอนนาครับกับทีมงาน ผู้บ่าวนอนนาครับมื้อนี้มากบทีมครับ เบิ้งครับแนวกินเด้อครับ
นี่ครับหนูย่าง มาดักหนูต้องกินหนู
กินให้เบิ้งได้ไปยัง
<laughs>
นี่
นี่
โอ้โห
ตับนี่
กินให้เบิ้งเนี่ย ปั๊บ คัก <laughs> แทบนี่อ่ะเมนูต่อไปกินให้เบิ้งเนี่ยผู้ใดกินเมนูนี่ เชฟออสกินให้เบิ้งเนี่ย
ปลาไหลครับ ปลาไหลข้างบ่อนี่ครับ
ปาด ว่ามันงูเหลือมเนื้อคือแตกปื๊ด
เดี๋ยวให้ดูให้ดู
รูโคตรใหญ่อ่ะ
เนื้อไหม เนื้อแตกย่างคักวะ
อุ้ย
น้ำร้อน
ปื๊ดปุ่น เนื้อแตกๆครับเนื้อแตกๆปลาไหลครับ
โอ้
บู พัว
เอา
<laughs> อันนี้
ปุ๊บโอ้ยสัตว์ปาบปู
โอ้
เอา
ไหนอะลองเนี่ย
ดิชามีอย่างอีกวะดิชา
นี่เป็นเมนูเสริมครับตั้งแต่เขากินกันรอบเที่ยงเนาะ ก็จะเป็นลาวนมย่างครับลาวนมงัวย่างครับผม
มาหาหนูคือได้ลาวนมป่ะ
เอารอบช่วงกับเขามาจะมื้อเที่ยงครับต้องห้องทองไปก่อนเพราะว่า รอสิรุ่นเมนูรอบดึกแต่เมนูรอบดึกก็ได้ตามแผนแล้วล่ะครับ หนูย่าง
ครับ
ครับต้มปลาไหล มาครับกินข้าวน้ำกันครับ
อ่ะกินข้าวน้ำกันครับบัดนี้
ข้าวนะ
เอาครับ
มาครับกินข้าวน้ำกันรอบดึกครับ
นมที่แรกไม่เหนียว ที่อุ่นรอบสองเหนียวเลย
ราวนมเนี่ยเหรอ
จัดจานเลยปะ บอกต้นมะปลูกเลยปะ
ผมลองนะพี่ มัน
ปลูกแล้วก็เพี้ยนปะ
แมวนั่นเพี้ยน
กะเพราแน่นอนมากเลยว่ะหอม
พิษดินบ่
มันเพี้ยนไหม
น่าจะพิษดินพิษนั่นเลย
หอมจริง
พอมาอยู่นี่เดี๋ยวมันเพี้ยนเนาะ แต่ถ้าอยู่บ้านนะโอ้หอมครับ ไปเก็บมาจากข้างฝาน่ะ
ต้องเบิ่งว่าดินมันเป็นดินเหนียว มันเป็นดิน ร่วนแดงหรือว่า ดินร่วน
เมื่อกี้ว่าไอ้มันเอามา เกิดรอบแล้วไหม
มันเกิดแล้วแต่ว่ามันไม่หอมอ่ะ
เออ
ยิ่งพวกเนี้ยถ้าไปเจอไอ้ตามโพนตามนาพี่วัด อันอาจจะหอมนะพวกใบน้อยๆอ่ะ
ครับ
ถ้าไปดูแลดีๆมันอยู่ที่ดินอ่ะ
ก็น่าจะมีส่วนอยู่ เอานำกั้นบริสุทธิ์ไหมจะบอกเลยนะ
นาทีพันออดก็ทำเต็มที่แล้ว พันจุกกระดักเต็มที่แล้วมั้ยเนี่ย
ยอดเห็นไหม
พูดตัวหนูบักง่ายครับ
พี่จุกอีกสัก
เบอร์เริ่มนะครับเบอร์เริ่มเลยตัวหนู
เมื่อกี้ ถ้วยแรกอันนี้ถ้วยที่สอง เดี๋ยวมีถ้วยที่สามอีก
ปลาไหล
หอมไหมกะเพรา
ได้
โดนใจมากเลย
โดนใจตรงกะเพรานี่แหละ แปลกอยู่นะ
ดินพ้นปวกฮะดินพ้นปวกว่า
โอ้พี่จุกไปเห็นแล้วไอ้ที่ข้างศาลอ่ะมันเป็นดินแบบธรรมดาเลยนะ แต่มันแปลกว่าทำไม
มันเป็นดินดำหรือว่าเป็นดินไอ้นี่
ดินทรายอมเหนียว ดินทรายอมเหนียว
ก็นั่นแหละก็เป็นดินเหมือนดินพ้นปวกกันเนี่ย
มันแปลกว่าทำไมมัน หอมผิดปกตินะ
เจ้าขี้วัว
เหมือนกับให้มันอดอยากอ่ะคราวนี้ไปรดน้ำมันโอ้มัน ออกดีว่ะ
ทำอดอยาก
ที่ลองดูนะ นี่ครับหนูย่างหนูย่างหนูย่าง ก็เดี๋ยวผมกับทีมงานครับก็สิได้กินข้าวกันครับเพราะว่า กินข้าวแล้วบ่แม่นนอนเลยครับกินข้าวแล้วก็สิไปยามต่อเนาะ
ยามรอบสอง รอบสอง
กินข้าวแล้วก็สิไปยามต่อครับ
เดี๋ยวมาเจอทีเช้าเลยนะ
คือภาพอาจสิบ่ชัดเด้อครับมันเป็นยามมื้อคืนการถ่ายทำผมก็อาจสิแบบว่ามันบ่ชัดปานใด ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับสำหรับ FC หรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง กับบรรยากาศครับ นี่ครับ ต้มเอี่ยน <laughs> แล้วก็ย่างหนู ลาวนมย่างครับกับปลาเกลือจากพิษณุโลก
มื้อนี้ก็ค้างแรมแล้วครับ แต่ว่า
<laughs>
เดือนบ่ขึ้นเมฆบังฝน
แม่นครับปกติมันจะเป็นเขาเอิ้นหยังวะพี่จุก
ค้างแรมที่เดือนเป็นเดือนหงาย
เดือนไงแต่วันเนี้ย
เขาเอิ้นเดือนหงายเนาะมันข้างแรมสิหงาย แต่ว่ามื้อนี้ครับ
แรมคือมันยังไม่เต็มคือมันเพิ่งข้างขึ้นมาเต็มดวงมาเท่าไหร่เองมันแรมสองแรมสามเนี่ย
แรม 3 ค่ำ
มันปกติมันต้องหงายหรอแต่ว่ามันถึงเมฆครับมันถึงเมฆบังมันก็เลยมืด ครับมันก็เลยมืด ผมกับทีมงานก็ นะครับดีอยู่เพราะว่าหนูมันสิได้ออก เพราะมันมืด ก็เดี๋ยวค่อยติดตามผลงานตอนเช้าด้วยครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมกับทีมงาน <laughs> กินข้าวครับ เจอกันตอนเช้าด้วยครับ